อ่านให้ฟัง หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าหนึ่ง สรุปแนวคิดหน่วยตอนเรื่องและกิจกรรมท้ายเรื่องของเอกสารการสอนชุดวิชาไทยศึกษา
ฟังครบแล้วหนึ่งหน่วยในสิบข้อ ควรตอบคำถามให้ได้ หกถึงแปด ข้อ ถ้าตอบได้ไม่ถึงควรกลับไปฟังใหม่ การอ่านให้ฟังนี้ใช้เพื่อให้นักศึกษาได้ฟังระหว่างรอรับหนังสือ หรือฟังเพื่อทบทวนเท่านั้น ดีที่สุดนักศึกษาจะต้องอ่านจากตำราฉบับเต็มค่ะ
หน่วยที่ สิบเอ็ด ความเชื่อและศาสนากับสังคมไทย แนวคิดข้อที่หนึ่ง ข้อพินิจเบื้องต้นเกี่ยวกับความเชื่อและศาสนามีหลายประเด็น เช่น ความเชื่อและศาสนาในแง่วัฒนธรรม ความหมายของคำว่าความเชื่อ ศาสนา ลัทธิปรัชญา ทฤษฎีแก่กำเนิดศาสนา ระบบสำคัญต่างๆของศาสนา ศาสนากับสังคม และการศึกษาศาสนาในแง่ต่างๆข้อที่สอง ความเชื่อลักษณะความคิดอย่างหนึ่งของมนุษย์ มนุษย์มีความเชื่อที่ยึดเหนี่ยวเพื่อความมั่นคงทางจิตใจ เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงใช้ชีวิตอยู่ได้ ความเชื่อที่เป็นระบบก่อให้เกิดพิธีกรรม ประเพณี และส่วนเชื่อมโยงที่สำคัญในสังคม เกิดเป็นศาสนาขึ้น ข้อที่สาม ในสังคมไทยมีความเชื่อและศาสนาหลากหลาย แต่ก็มีลักษณะความเป็นไทยร่วมกัน คือความอดกลั้นทางความเชื่อและศาสนา ทำให้ความหลากหลายทางความเชื่อและศาสนาไม่ค่อยเป็นเหตุแห่งความขัดแย้งทางด้านการเมืองและสังคมโดยรวม ข้อที่สี่ ความเชื่อและศาสนาที่มีอิทธิพลต่อสถาบันสำคัญ เช่น การปกครอง กฎหมาย การศึกษา ทำให้ความเชื่อและศาสนาแสดงออกถึงวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ สอดประสานกันไปอย่างแยกไม่ออก การจะเข้าใจและเข้าถึงสภาพความคิดของสังคมไทยและศิลปะวัฒนธรรมไทย จึงจำเป็นต้องเข้าใจลักษณะของความเชื่อและศาสนาของไทยด้วย ข้อที่ห้า ความเชื่อและศาสนาย่อมเปลี่ยนแปลง หรือผู้นำไปใช้ในทางต่างๆ จึงนับเป็นตัวจักรและปัจจัยสำคัญที่ทำให้สังคม ความคิดโดยรวมของคนเปลี่ยนแปลง หรือถูกชักนำไปในทางต่างๆได้ เมื่อสังคมเปลี่ยนแปลงมีปัญหาใหม่ๆเกิดขึ้น ศาสนาย่อมมีส่วนช่วยในการแก้ไข หรือทำให้ปัญหาซับซ้อนขึ้นได้ ข้อที่หก สังคมไทยร่วมสมัยดำรงอยู่ในลักษณะนี้ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมาก ทำให้เกิดช่องว่างทางความคิด และการแสวงหาสิ่งยึดเหนี่ยวใหม่ๆ ส่งผลต่อเนื่องให้เกิดกระแสของศาสนาใหม่ๆ หรือแนวใหม่ๆ ในศาสนาหลักแต่เดิมตอนที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ข้อพินิจเบื้องต้น เรื่องความเชื่อและศาสนา ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ความเชื่อและศาสนาในแง่วัฒนธรรม กรรม สิบเอ็ด จุดหนึ่งจุดหนึ่ง เพราะเหตุใดความเชื่อและศาสนาจึงเป็นสถาบันหลักสถาบันหนึ่งทางวัฒนธรรมในแต่ละสังคม ให้นักศึกษาเขียนตอบอย่างสังเขป ตอบ เพราะความเชื่อและศาสนากำหนดโครงสร้างความสัมพันธ์ และกำหนดพฤติกรรมของคนในสังคม ความเชื่อศาสนาเกิดขึ้นในสังคม ในขณะเดียวกันก็มีการสร้างสรรค์สถาบันอื่น ๆ ในสังคมด้วย เรื่องที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดสอง ความเชื่อศาสนาลัทธิปรัชญา คำ สิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดสอง คำว่าศาสนา แปลตามศัพท์ว่าอะไร ตอบ ศาสนา แปลตามศัพท์คือ สถาบันทางความเชื่อในสังคมมีคำสอน บุคลากร พิธีกรรม ศาสนสถาน และศาสนิก ผู้รับนับถือเป็นองค์ประกอบ ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดสาม ทฤษฎีเกี่ยวแก่กำเนิดศาสนา กิจกรรม สิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดสาม ให้นักศึกษาสรุปย่อสังเขปว่า ตอบ ทฤษฎีเกี่ยวแก่กำเนิดศาสนามีหลายทฤษฎี เช่น ศาสนาเกิดขึ้นตามธรรมชาติของมนุษย์ ศาสนาเกิดขึ้นจากความกลัว ต้องการยึดเหนี่ยวให้พ้นภัย เรื่องที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดสี่ ระบบสำคัญต่างๆของศาสนา กิจกรรม สิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดสี่ ข้อที่หนึ่ง ให้นักศึกษาอธิบายอย่างสังเขปถึงระบบความเชื่อของศาสนาที่เป็นเรื่องทางปรัมปราคติ ตอบ ปรัมปราคติเป็นระบบในศาสนาศาสนาหนึ่งที่พยายามอธิบายหรือบันทึกเรื่องราวทางความเชื่อ ข้อที่สอง คำว่าจักรวาลวิทยาหมายถึงอะไร ตอบ จักรวาลวิทยาหมายถึงการอธิบายกำเนิดและความเป็นไปได้ของโลกในทางศาสนา มักเกี่ยวโยงกับเรื่องศีลธรรมจริยธรรม อันจะเป็นตัวกำหนดว่ามนุษย์จะอยู่ในสภาพอย่างไร เป็นไปอย่างไร เรื่องที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดห้า ศาสนากับสังคม กิจกรรม สิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดห้า ข้อที่หนึ่ง ศาสนากับสังคมเกี่ยวพันกันในแง่ใดบ้าง ตอบ ศาสนาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมในด้านความเชื่อ จึงมีกำหนดความเป็นไปได้ในสังคม ตั้งแต่ครอบครัวไปจนถึงสังคมโดยรวม ศาสนากำหนดหรือเหตุผลเรื่องชนชั้นในสังคม และกำหนดพฤติกรรมของบุคคลในสังคมด้วย ข้อที่สอง ศาสนศึกษา ศึกษาถึงศาสนาในด้านใดบ้าง ตอบ ศาสนศึกษา ศึกษาเรื่องศาสนาทุกแง่ตั้งแต่คำสอน ปรัชญา ศีลธรรม จริยธรรม โลกทัศน์ พิธีกรรม จักรวาลวิทยา ประวัติความเป็นมา และพัฒนาการของศาสนานั้นๆ ตอนที่ สิบเอ็ดจุดสอง ลักษณะความเชื่อและศาสนาในสังคมไทย เรื่องที่ สิบเอ็ดจุดสองจุดหนึ่ง ความเชื่อดั้งเดิม กิจกรรม สิบเอ็ดจุดสองจุดหนึ่ง ความเชื่อดั้งเดิมในสังคมไทยมีอะไรบ้าง ให้อธิบายอย่างสังเขป ตอบ ความเชื่อดั้งเดิมในสมัยสังคมไทย เรื่องความเชื่อผีสางเทวดาว่าศักดิ์สิทธิ์ สามารถบันดาลดีร้าย เชื่อผีบรรพบุรุษว่าสามารถคุ้มครองครอบครัว บ้านเมืองให้ร่มเย็นเป็นสุข ความเชื่อเกี่ยวแก่เรื่องข้าว นอกจากนี้ยังมีความเชื่อในเรื่องโลกและจักรวาลว่ามีผู้สร้าง ถึงกำเนิดของมนุษย์ว่ามาจากน้ำเต้าใบใหญ่ หรือกล่าวว่าเกิดมาจากมนุษย์ดึกดำบรรพ์คู่แรก ความเชื่อเหล่านี้ยังคงมีสะสมประสานกลมกลืนไปในความเชื่อและศาสนาที่เข้ามาจากอินเดีย คือศาสนาพราหมณ์และศาสนาพุทธ เรื่องที่ สิบเอ็ดจุดสองจุดสอง ศาสนาที่มาจากอินเดียและศาสนาอื่นๆ กิจกรรม สิบเอ็ดจุดสองจุดสอง นอกจากศาสนาพุทธแล้ว ในสังคมไทยยังมีศาสนาใดอยู่ด้วย ตอบ สังคมไทยรับศาสนาพราหมณ์ พุทธศาสนาอันมีต้นกำเนิดจากอินเดีย อาจรับผ่านมาจากศรีลังกา ขอม มอญ และมีศาสนาที่เข้ามาภายหลัง เช่น อิสลาม คริสต์ แม้แต่ในปัจจุบันก็มีศาสนาแนวใหม่ๆเข้าสู่สังคมไทย ที่ สิบเอ็ดจุดสองจุดสาม ลักษณะการนับถือศาสนาในสังคมไทย กิจกรรม สิบเอ็ดจุดสองจุดสาม การนับถือศาสนาในสังคมไทยมีลักษณะเป็นเช่นใด ตอบ ในสังคมไทยศาสนาเป็นสิ่งที่คนในสังคมใช้เป็นหลักทางศีลธรรม และเป็นที่พึ่งเมื่อเกิดความทุกข์ร้อน เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวมากกว่าจะเป็นสิ่งที่บังคับใช้ชีวิตทั้งหมด สิ่งใดที่ดีใช้ได้เข้ากัน กับส่วนอื่นๆของสังคมก็รับมา และรับมาปรับใช้ให้เข้ากับสังคมไทย สังคมไทยจึงเปิดกว้าง รับความคิดเห็นความเชื่อต่างๆ เข้ามาผสมผสานกัน และสามารถมีศาสนาต่างๆ อยู่ร่วมกันอย่างสันติ มีสันติธรรมทางศาสนา เรื่องที่ สิบเอ็ดจุดสองจุดสี่ สังคมไทยในฐานะเป็นสังคมพุทธศาสนา กิจกรรม สิบเอ็ดจุดสองจุดสี่ ให้นักศึกษาอธิบายประเด็นสำคัญเกี่ยวกับการที่สังคมไทยเป็นสังคมพุทธศาสนา ตอบ พิจารณาได้สามเรื่องใหญ่ๆ คือ ที่สำคัญในศาสนาพุทธแบบไทย มีเรื่องบาปบุญคุณโทษ เรื่องบารมี เรื่องการอุทิศส่วนกุศล ทั้งหมดนี้มีความคิดเรื่องกฎแห่งกรรมเป็นหลัก ทำให้สามารถอธิบายเหตุผลของจริยธรรมศีลธรรม ลักษณะความเหลื่อมล้ำทางสังคม การเลื่อนชั้นทางสังคมได้การใช้พุทธศาสนาในชีวิตประจำวัน นอกจากจะเป็นหลักทางศีลธรรมแล้ว คนไทยใช้ศาสนาเป็นระบบการประกัน เป็นระบบการสั่งสม และเป็นระบบการส่งหรือการนำกุศลไปสู่ผู้อื่น วัดเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้แนวคิดทางพระพุทธศาสนาปักหลักมั่นคงในสังคมไทย เพราะทำหน้าที่เป็นโรงเรียน โรงพยาบาล และเชื่อมโยงผู้ปกครองกับประชาชน ตอนที่ สิบเอ็ดจุดสาม ความเชื่อและศาสนาในวัฒนธรรมไทยแขนงต่างๆ เรื่องที่ สิบเอ็ดจุดสามจุดหนึ่ง การปกครองและกฎหมาย กิจกรรม สิบเอ็ดจุดสามจุดหนึ่ง คติความคิดความเชื่อในศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์มีอิทธิพลต่อการปกครองกฎหมายในสังคมไทยอย่างไรบ้าง ตอบ ศาสนาพราหมณ์และพุทธศาสนาให้ความคิดเรื่องผู้ปกครองในอุดมคติ โดยเฉพาะพุทธศาสนามีข้อกำหนดทางจริยธรรมของผู้ปกครอง เช่น ทศพิธราชธรรม ความคิดเป็นเรื่องธรรมราชา กำหนดความชอบธรรมและความเป็นธรรมในการออกกฎหมาย การใช้กฎหมาย และการใช้อำนาจของชนชั้นปกครอง เรื่องที่ สิบเอ็ดจุดสามจุดสอง การศึกษา กิจกรรม สิบเอ็ดจุดสามจุดสอง ศาสนาพุทธมีบทบาทในการศึกษาของชุมชนในด้านใดบ้าง ตอบ วัดเป็นศูนย์กลางของการศึกษาตั้งแต่วิชาหนังสือธรรมดา วิชาการช่าง วิชาสถาปัตยกรรม ศิลปะต่างๆ การเล่าเรียนจึงนำใช้ในตำราพระพุทธศาสนาเป็นสำคัญ พระภิกษุเป็นครูบาอาจารย์ เป็นผู้นำของชุมชน ด้านความคิดความรู้ต่างๆ เมื่อปรับปรุงการศึกษาให้เป็นระบบตะวันตกในรัชกาลที่ ห้า ก็ต้องใช้วัดและพระภิกษุเป็นทรัพยากรสำคัญพื้นฐานที่จะไปปฏิรูปการศึกษา เรื่องที่ สิบเอ็ดจุดสามจุดสาม ภาษาวรรณคดีและศิลปะแขนงต่างๆ กิจกรรม สิบเอ็ดจุดสามจุดสาม พุทธศาสนามีอิทธิพลต่อภาษาวรรณคดีและศิลปะอื่นๆในด้านใดบ้างและอย่างไร ตอบ พุทธศาสนาศาสนาพราหมณ์ใช้ภาษาบาลีสันสกฤต เมื่อเรารับวิชาความรู้ทางด้านนั้นๆมา จึงรับเอาคำศัพท์ต่างๆมาด้วย แม้เมื่อมีความรู้มาจากตะวันตก ก็ยังคงใช้ภาษาบาลีสันสกฤตผูกกับภาษาต่างๆของวรรณคดีไทย มักได้เรื่องราวและแรงบันดาลใจจากศาสนาพราหมณ์และพุทธศาสนา คติพระพุทธศาสนาสอดแทรกอยู่ในวรรณคดี แม้ที่ไม่ใช่วรรณกรรมพุทธศาสนาโดยตรง ศิลปะด้านอื่นๆก็เกิดขึ้น หรือเกี่ยวเนื่องกับศาสนาทั้งสิ้น เช่น จิตรกรรมฝาผนัง ใช้สอนคติทางพุทธศาสนา และใช้ประดับประดาศาสนสถาน การช่าง การดนตรี เกี่ยวเนื่องกับพิธีกรรมในศาสนา จึงกล่าวได้ว่าสัมพันธ์กับพุทธศาสนาอย่างแยกไม่ออก ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ สภาพความคิดความเชื่อและศาสนาในปัจจุบัน ที่ สิบเอ็ดจุดสี่จุดหนึ่ง ศาสนากับการเมืองการปกครอง กิจกรรม สิบเอ็ดจุดสี่จุดหนึ่ง ศาสนาทุกศาสนาต่างเน้นเรื่องการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ แต่ความไม่เข้าใจแนวคิดอันเป็นหลักพื้นฐานให้โยงใยให้เกิดผลไม่ดีต่อข้อใด ตอบ การพยายามแสดงลักษณะเฉพาะตนทางด้านความเชื่อและศาสนานำไปสู่ความขัดแย้งทางการเมืองการปกครอง เพราะอาจไม่ยอมอยู่ใต้การปกครองของชนชั้นที่ต่างศาสนากัน มีการใช้คติที่ต่างกัน เป็นชนวนก่อให้เกิดความไม่สงบสุข เรื่องที่ สิบเอ็ดจุดสี่จุดสอง ศาสนากับความคิดเรื่องมนุษยธรรม กรรม สิบเอ็ดจุดสี่จุดสอง ศาสนามีบทบาทใดบ้างในด้านมนุษยธรรม ตอบ ศาสนาเป็นจักรสำคัญ ดำเนินการด้านมนุษยธรรม ช่วยเหลือผู้ตกยาก ประสบภัย รวมทั้งรักษาสภาพแวดล้อม เพราะสามารถใช้เป็นความเชื่อ ทำให้เกิดความศรัทธาและความวางใจว่าดำเนินการได้อย่างไม่มีอคติ และไม่นำทรัพย์สินที่จะไปช่วยเหลือไปใช้จ่ายอย่างไม่ถูกต้อง เรื่องที่ สิบเอ็ จุดสี่จุดสาม พุทธศาสนาในปัจจุบัน กิจกรรม สิบเอ็ดจุดสี่จุดสาม ข้อที่หนึ่ง ในสังคมไทยปัจจุบัน กระบวนการพุทธศาสนาทางด้านศีล สมาธิ ปัญญา มีสาระโดยสรุปเป็นเช่นใด ตอบ พุทธศาสนาในปัจจุบันถูกมองว่าหมดความสำคัญลง เพราะวัดไม่ได้เป็นศูนย์กลางของชุมชน โดยเฉพาะชุมชนเมืองใหญ่ พระภิกษุพฤติกรรมย่อหย่อน สังคมเปลี่ยนไป คำสอนอาจจะไม่เข้ากับสภาพปัจจุบัน เกิดกระบวนการเพื่อปรับให้พุทธศาสนาเข้ากับสังคมเป็นสามแนว คือ เน้นเรื่องวัตรปฏิบัติให้เคร่งครัด เน้นเรื่องการทำสมาธิ แต่ทำด้วยสำนึกทางสังคมอุตสาหกรรม เน้นเรื่องปัญญา พยายามหาทางปรับให้เข้ากับชีวิตในปัจจุบันและศาสนาอื่นๆ ข้อที่สอง พุทธศาสนามีบทบาทในสังคมไทยอย่างไรบ้าง ตอบ พุทธศาสนาในปัจจุบันยังคงมีบทบาทในด้านการเป็นพื้นฐาน หรือตัวเชื่อมทางความคิดความเชื่อแบบต่างๆ การสร้างโลกทัศน์และกรอบความคิดเกี่ยวกับคนและสังคมเรื่องกฎแห่งกรรม เรื่องไตรลักษณ์ บทบาททางชุมชน ในชนบทยังเป็นศูนย์กลางของชีวิต พระภิกษุเกี่ยวข้องกับการพัฒนาชุมชน และยังเป็นผู้ประกอบพิธีทางศาสนา เป็นแหล่งที่พึ่งทางใจถ่วงดุลให้สังคมที่กำลังเจริญกับวัตถุอย่างรวดเร็ว เรื่องที่ สิบเอ็ดจุดสี่จุดสี่ ศาสนาใหม่ในสังคมไทย กิจกรรม สิบเอ็ดจุดสี่จุดสี่ กระแสใหม่ๆทางด้านศาสนาในสังคมไทยปัจจุบันมีอะไรบ้าง ตอบ มีกระแสความคิดความเชื่อทางศาสนาที่เกี่ยวกับการรักษาโรค มีศาสนาแนวใหม่ๆที่ชักจูงให้ร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆ แต่ก็มีความเชื่อบางแบบที่แฝงมาเพื่อหลอกลวง